สวัสดีครับ วันนี้มาทานก๋วยเตี๋ยวนะครับ ที่ตำบลยุหว่าอำเภอสันป่าตองนะครับ ชื่อว่าร้านก๋วยเตี๋ยวป้าพิศนะครับ เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวที่เก่าแก่อีกร้านหนึ่งนะครับ ใน อำเภอสันป่าตองนะครับ
เล็กเนื้อ รวม
ยายพิศใช้ถ่านนะครับ เชื้อเพลิงนะครับ
เออ
สวัสดีครับ <laughs> นี่ปลาเขามากินก๋วยเตี๋ยวครับ
เออ แปลว่ามากินก๋วยเตี๋ยว
ครับ มาประชุมครับ
มาประชุมก๋วยเตี๋ยว
เอาเส้นเล็กรวม หมู ไม่เอาเครื่องในพิเศษ
เออ อันเนื้อเปื่อยมันหมดไปแล้วเครื่องใน
ครับ งั้นเอาไส้ครับ ไส้กับลูกชิ้น
ไส้กับลูกชิ้นเขียนไปเนาะ
ไส้ลูกชิ้นพิเศษ
เนาะ ชิ้นหมูลูกชิ้นเนื้อ
โต๊ะเลย
เอ๊ะ ปากกาเอาเนาะ มันมีแค่กระดาษ
อ๋อครับ
มาร้านนี้สั่งพิเศษเลย
น้ำมันแต่ก่อนนี่ก็ขอโจนเนื้อลูกชิ้นกับเครื่องในนะครับ ถ้าตอนนี้นะครับ
น้องอย่างน้อง ฮะ มากินเหรอ ดูบรรยากาศในร้านนะครับ คนเยอะมาก
เล็กรวมหมู
มาตอนเที่ยงก็จะประมาณนี้นะครับ
หมูลูกชิ้นนี่มันจะมีเครื่องในหมูเป็นเครื่องในกับลูกชิ้นนะ แต่ที่หาเพราะหมูตุ๋นมันหมดไปแล้วนะ เล็กรวมหมู 25 เล็กรวมเนื้อพิเศษ 2
ใช้ชื่อว่าก๊วนเตี๋ยวต้นผึ้งนะครับ
โอ้ ก่อนมาเจ๊าๆ เนอะ เดี๋ยวโคไปกับควายมันจะหมดก็เหลืออย่างนั้นนะ ก็เหลือแต่เครื่องใน
มีทั้งลูกชิ้นหมูลูกชิ้นเนื้อนะครับ
ครับ มันจะมี
พิเศษเท่าไหร่นะครับ
30
30 ธรรมดา 25 นะครับ พิเศษนี่กินจนจุกอะครับ
แค่หมูแค่หมูนี่เนาะ
มีบรรยากาศนะครับของร้านนะครับ คนแน่นมากนะครับ ถ้ามาบ่ายโมงบ่ายสองนี่แทบจะไม่มีให้อะไรให้ทานแล้วนะฮะ นี่นะครับ ได้แล้วนะฮะ มีผักสด เยอะมากผักสดมีครับ ผักสดนี่จะเน้นกระหล่ำปลี โอเคครับได้ก๋วยเตี๋ยวแล้วนะครับ ดูจาก นี่ครับได้เยอะมากผมสั่งไส้กับลูกชิ้นนะฮะ ปรุงมาก่อนนะครับ พริกป่นร้านนี้ก็หอมนะครับ ใส่ไปเลย
อะไรเงี้ย
น้ำซุปร้านนี้จะจืดไปหน่อย ต้องเติมน้ำปลา โอ้โห โอเคครับเดี๋ยวลอง ทำให้ดูนะครับ รสชาติดีครับ ลองมาทานดูแล้วนะครับผ่านเส้นทางสันป่าตองนะครับเลี้ยวขวามาตรงเทศบาลตำบลยุหว่านะครับร้านก๊วนเตี๋ยวต้นผึ้งนะครับ โอเคครับไปเจอคลิปหน้าครับ